มานี่คือ The Doctor สายฮิวยาก ที่ผมไม่เล่นมาค่อนข้างที่จะนานแบบนานมากแล้ว แถมรอบนี้เราได้เห็น reaction ฝั่งเซอร์ที่กำลังทรมานอีกด้วยนั่นแน่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอุ้ย
ชึ่งครับชึ่ง ตามผมตามผมตามผม
อุ้ย
อุ้ย
ไม่เอา
เอาเฮีย
โดยอันแรกเนี่ยจะเป็นไลท์ปานีของเจ๊หมาที่ได้เกิดเซอร์ฮิลตัวเองไปจนถึง 75% เซอร์คนนั้นจะมีจักรเช็คแบบยากขึ้นมาให้เขากด ถ้าเกิดเขากดพลาดเขาจะติดห้ามฮิวไปประมาณ 30 วิเลย แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นโรคกลัวตัวตลกที่จะไม่เซอร์ฮิวช้าลง 50% ก็คือเยอะมากเลยนั่น แล้วก็จะมีจักรเช็คแบบยากให้กดตลอดเวลาเลย ถ้าเกิดเขาฮิวอยู่ในระยะเสียวใจเรานั่นเอง แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นโลหิตกังวานของโอนิที่มาเราแขวนเซอร์ได้ จะไม่เซอร์ที่บาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วอ่ะติดเหนื่อยแล้วก็เลือดท่วมเป็นเวลา 30 วิด้วยสถานะเลือดท่วมเนี่ยถ้าเกิดเซอร์คนไหนฮิวไม่เสร็จแล้วก็ปล่อยมือจะทำให้ความคืบหน้าในการฮิวอ่ะจะลดลงไวมากจนเหมือนต้องฮิวไปหมดเลยนั่นเองนี่แหละที่มันทรมานมากๆแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นท่อนไฟกระต่ายที่จะเกิดแล้วยิ่งแขวนเซอร์ได้มากเท่าไหร่จะให้เซอร์นั้นกดเจ้าเช็คยากขึ้นมากเท่านั้น แล้วก็ถ้าเกิดยิ่งแขวนครบ 5 ครั้งนะจะให้ไม่มีเสียงแจ้งเตือนก่อนเจ้าเช็คเด้งขึ้นมาเลย ก็คือเซอร์ต้องเพ่งตาแตกนั่นแหละ แล้วก็ add-on ที่ผมเอาไปเนี่ยก็จะเป็นเพิ่มแล้วก็ลดเสียงหัวใจทั้งคู่เนาะด้วยสีม่วงเนี่ยก็จะเป็น 8 เมตร สีเขียวก็จะเป็น 6 เมตร โดย add-on 2อันนี้เนี่ยจะทำงานก็แบบว่าถ้าเกิด ulti เราพร้อมใช้งานอยู่เนี่ย add-on คู่นี้ก็จะเพิ่มเสียงหัวใจให้เราอีก 12 เมตร แต่ถ้าเกิด ulti มัน cooldown อยู่เนี่ย add-on ทั้งคู่นี้ก็จะลดเสียงหัวใจเราไป12 เมตรเช่นกัน แต่เรานั้นจะไม่กด ulti บ่อยมากนัก เพราะเราต้องการเสียงหัวใจที่กว้างตลอดเวลาเพื่อให้เซอร์นั้นโดนผลของ perk ตัวตลกกันตลอดเวลานี่เอง ก็จะได้ฮิวช้ากันแบบทั่วหน้านั่นแหละ และยิ่งเราล็อกกับด่านเกมไปที่ด่านนี้มันแค่แบบแคบชิบหาย บอกเลยว่าเซอร์นั้นจะต้องได้ยินเสียงหัวใจเราแล้วก็ฮิวช้าทั้งเกมแน่นอน โอเคแล้วก็ก่อนไปดูในคลิปนี้เนี่ย ผมบอกก่อนว่าเซอร์ที่ผมกดไปเจอเนี่ยก็เป็นตี้แข่งที่ผมรู้จักเป็นอย่างดี และผมก็ไปขอคลิปเขามาแต่เขาขอให้โปรโมทด้วยไม่งั้นเขาไม่ให้คลิป โดยทีมนี้ก็คือทีมเดวโลนะครับผมไปติดตามกันได้บอกเลยว่าทีมนี้เก่งแบบเก่งจัดแล้วก็เน้นฮาด้วย โอเคก็จะมีตามนี้อยู่ที่เกมกันดีกว่าเนาะป่ะ Let's go dude คลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับ ร้านโฮลิไสตัวแทนจำหน่ายหูฟังที่เทพที่สุด สั่งซื้อง่ายจัดส่งไว เลือกได้เลย ไม่ว่าจะเล่นเกมหรือฟังเพลง หูฟังบลูทูธหรือ wireless ก็มีครบถ้วนทุกสไตล์ และอย่าลืม โค้ดPeeyin รับส่วนลด 100 บาท เมื่อซื้อครบ 2,000 บาทนะครับ อู้ล็อตโทเทมเกิดยั่งห่วย จริงๆนี่คือนานมากแล้วที่ผมไม่เล่นแบบด็อกเตอร์สายแบบ หิวยากกันแต่โอ้เกิดบนหมดเลยไอ้เดี๋ยวนะแต่ไปชื่อตีดีคุณเหมือนคนรู้จักแถวนี้ คือ ตีเนี่ยคือโอเคใช่ใช่ใช่จริงคือมาครบตีสี่เลย อันนี้ได้เป็น ทีมแข่งน้องที่ผมแบบว่า ไอ้นะที่ผมรู้จักอ่ะก็คือเขาเอาจริงเล่นเก่งกันนะชิบหายแล้วไม่ลืมดูชื่อ หลอกมาก่อนทีนึงเอ้าช็อตไม่โดนด้วยโอ้โหสเต็ปอ้ายมันคมจังอะ มาดิอีมี่มาดิขอช็อตจากก่อน เอ๋ไม่ให้พับ เออ โอเคได้คนแรกไวอยู่มาตอนนี้ผมว่ายังไม่ต้องโฮแบบว่าอะไรนะ โฮ ulti ไว้ผมรอว่าเราตีคนเจ็บให้มากสุดก่อนเพื่อ โอเค เอาคนนี้ก่อนเลยกันโอ้แล้วเครื่องข้างหลังจะติดแล้ว <laughs> คนเดียว ส่องไปนี่คือแบบกูไม่ได้ส่องมากันโอเคถอยหลังมาเอ้ยเลยเครื่องถอยหลังมาทึบเครื่องก่อน มาหลังจากนี้ถ้าเกิดผมทำคนเจ็บได้สักแบบสัก3คนอย่างเงี้ยผมก็จะเริ่มแบบว่าไม่แบบไม่กวน ulti อะนะเพื่อที่จะให้หัวใจเราแบบเสียงกว้างๆหน่อย นี่ไงนี่ไงโอเค moonwalk กลับมาไอ้ เอ้ย โอเคหลังอันนี้ผมจะไม่กด ulti อะนะเอ้ยอย่าว่าคนนี้วิ่งฉีก เอาโอ้โอ้ลงไฟเฉยไม่ทันผมตอนแรกว่าจะแบบตีไปเลย เรียบร้อย อุ้มก่อนเอ๊ะได้ยินเสียงคน อ๋อ <laughs> จะส่องไปให้ได้เหมือนกันเอ้ยไม่ได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแบบว่าไงดี โอเคผมว่าผมจะไล่ตอบไม่ไล่ดีกว่าผมไป นี่ไง ผมไปหาใครนะฟอรัสก่อนมานี่คือถ้าเกิดทำเซอร์เจ็บสีได้ก็จะแบบ มันจะจอยละเอ้ยนี่รอยเลือดเอ้ยเดี๋ยว โอเคตอนนี้คือเจ็บสีแล้วละบอกเลยว่ามันแบบมันแน่ เอานี่ดีกว่าผมอันนี้นี่น้องกันที่ผมรักมาดิ <laughs> เอาดิไอ้ป๊อปไม้ดิไอ้หันหลังไว้เนี่ยกลัวชิบหายเลย เฮ้ย
โอ้เซตห้ามฮิวอ่ะฮิวไม่ได้อ่ะ
เอ๊ะนั่นไงมีคนติดห้ามอยู่แล้วคนหนึ่ง อัน <laughs> นี้คือแบบอยู่ไม่ได้ใช่ไหมเรียบร้อย เหมือนเซอร์ตี้ที่เขาพยายามแบบว่าปั่น เครื่องข้างบนกันก่อนใช่ไหมเนี่ยเอาว่ารู้สึกว่าเครื่องข้างล่างเขาจะแบบไม่อะไรเลยเดี๋ยวเอาเดิน <laughs> เดินเบียดกันเฉย
แล้วก็กระต่ายแล้วก็โลหิตกังวานเลือดท่วม
ไม่ให้ส่องหันด้านหนีก่อนกลัวเอ้ยข้างล่างนั่น ระเบิดอีกแล้วอันนั้นอะไรอ๋อนั่นพยายามปั่นไฟอยู่คิดว่านะผม โอเค เอมมี่นี่ phase 2ละเอ้ยนี่ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ปั่นอยู่นะพยายามฝืนปั่นอยู่นะโอเคตอนนี้ stack ไอ้นะ stack กระต่ายเราตอนนี้4 stack แล้วผมน่าจะแบบมันจะจอย มันได้ยินเสียงนี่ไงตามรอยเลือดมา ช็อตดักทำวะเนี่ย เอ้ยโหเปเฉย ตอนนี้ใครนะจำชื่อไม่ได้วิทริโอปะ ป่านี้คือหายติดห้ามหิวละ มาดูว่าตีเขาจะฝืนปั่นไปเลยหรือจะว่า หรือจะแบบฝืนหิวกันถ้าเกิดฝืนหิวนี่คือแบบความฮาเกิดขึ้นแน่นอน ไม่ให้พับ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนทำไหมเนี่ย เอ้ยโหทันเฉย คือเราไม่ได้ใส่ออนที่ว่าช็อตแล้วแบบว่าไปไวอ่ะมันก็จะแบบอย่างนี้แหละมันก็จะพับทันอยู่เอ้ย ลองเชิงดิปะ หลอกมาก่อนรอบนึงขอแบบลองเชิงก่อน เขาจะแบบ เขาจะวนได้ปะลองแล้วกันแหละ เอ้ยเอาวะโดดจริงปะเนี่ยยังกลัวจัดเอ้ยโดดจริงโอ้โหนึกว่าจะแบบมีเชิงก่อน จอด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  moonwalk กลับมาเอ้ยหลบไฟนิดนึงปานกลาง อะโดดจริง โอ้โหอย่างเมมจัดมาตอนนี้ stack กระต่ายเรา5 stack กันนะตอนนี้ก็คือมันจะแบบไม่เกิดเสียงละแล้วก็ เซอร์ที่เหลือตอนนี้ก็คือติดเอ้ยเดี๋ยวนั้นเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยโอ้วันนี้คือแบบ เขาฝืนฮิวกันจริง มาดิอ้าย วันนี้หลังครอบแล้วผมวันนี้ตีหลังมาเอ้ยเอาไว้ก่อน มาผมจะตีปล่อยนะเพราะว่าจะทำให้แบบเซอร์เจอมากสุดก่อน จะทำหมดเลยเสียงแบบลิ้นพันกันชิบหาย โอเควันนี้มาช่วยละ น่าจะเป็นใครนะ นี่พ่อหนุ่มเท็ดดีคนนี้ มาผมจะไม่ไล่สุดนะผมจะแบบว่าตีให้แบบเฮ้ยทันไหมวะเนี่ย ทันอยู่ โอเคทันอยู่ โอเคนี่แหละผมจะตีปล่อยละแล้วก็ไป หาอื่นก่อนโอเคไม่ไล่ผมเดี๋ยวแบบเดี๋ยวกี้มันจะไวเกินไปผมจะแบบทรมานเสยมากสุดก่อน <laughs> มาไอ้เจียวนะโหปั่นไฟกันเก่งเก่งนี่ขนาดทำแบบทำเซอร์เจ็บสี่แล้วเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะฝืนปั่นไปเลยไม่น่าจะแบบฝืนฮิว เพราะผมคิดว่าเขาน่าจะแบบ รู้แล้วมันฮิวไม่ขึ้นเนี่ยหมานี่ผมเจอละเจอน้องกันแล้วผมจำได้คนเดียว <laughs> คนอื่นนี่คือแบบจำชื่อไม่ได้ชื่อแบบนามแฝงแต่คนจำยากยาก เอ้ยมีคนฮิวระเบิดเกิดขึ้นแล้วผมตอนนี้ ปะเนี่ยดีๆเนี่ยข้างหน้าเนี่ยไหนบัมบุมบัมมาเนี่ย บัมบุมบัมหมาที่ไอ้เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหดูพี่ตีคนนั้นเมื่อกี้ คือใครนะ เอ้ยไม่ได้โอ้ยห้ามส่ง คือยูอีอะยูอีตายแล้วหมายังไม่ซ้ำเลยกันขอแบบมันใครอยู่ในตู้ไปเลย <laughs> ปะเนี่ย
เออ
อุ้ย
เจ็ดแม่
อุ้ย
ตามผมตามผมตามผม
อุ้ย
อุ้ย
เบดเอา
เอาเฮียเอาเอ้ยไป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 
ไอ้เหี้ย
ปั๊บเลย
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอเคเอ้าเดี๋ยวนี่ตายแล้วโหนึกว่าจะไม่ตายอะไรเดี๋ยวจำได้เพิ่งแขวนในเฟสเดียวไม่ใช่เหรอชิบหายแล้วผมขี้ซ้ำเกินไปไหมเนี่ยอ่ะอุ้มก่อนอุ้มก่อนอุ้มคนนี้ก่อนเอ้ยยา
เฮ้ยเขาได้ยินวะเขาได้ยินนั่นน่ะเฮ้ยเบสเบสดิสช็อต โอ้สาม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 
สวยสวยเอาว่ะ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 
เฮ้ยเห็นไม่ซ้ำที่หน่อยแล้วเอาใหญ่เอาใหญ่ ทำไม่ได้ไหม โอ้โหพับทันได้ยังไงก่อนวะเนี่ย มาขอติดเล่นหน่อยละกันผมอยากเห็นแบบเตอพยายามฝืนฮิวอาร์ดีไง
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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 
<laughs> เกิดการระเบิดเกิดขึ้น
เอ๊ะไอ้เหี้ยฮิวไม่ได้แล้วเอ๊ะ
ฮิวไม่ดีเอาแล้วนี่เขาฮิวเองเหรออ่ะดีไล่คนนี้ดีกว่าผมตอนนี้มันจุดจูโหดนี่ไล่ดุมหล่อคนนี้ก่อนดุมหล่อวิชริโอคนนี้ก่อน วิชริโอหรือโตจะไม่ได้วิลุงวิทย์แหละคิดว่าไอ้ข้างหน้าไม้โหดถามปะเนี่ย ทันอยู่วิผมยังเมมมากเลยเนี่ย ตีหลังขาดมา
กูจะฝืนฮิวไม่ได้ โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งมาอีกแล้ว
ปั่นห้องน้
ฮิวไม่ได้
โอเค คนนี้เฟส2เอาเกิดการยูระเบิดเกิดขึ้นอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้มีเฟิร์มิโนอันนี้ไงเฟิร์มิโนยังไม่ตายผมมา ขอไล่แบบน้องเฟิงจริงๆอันหล่อมาก่อนทีนึง อันหล่อมาก่อนอีกรอบนึง หลอกเพื่อนเลยก่อนรอบบนยาวยาวเลยใช่ไหม เอาไปโดนด้วยโอเค เขาฉีกมาเล่นรอบสั้นเว้ย โอเคพับมาไม่ได้ผมพับมาไม่ได้ พันหลังไว้เนี่ย เอาหลอกเรียบร้อย โอเค คนนี้ก็เฟส2แล้วตอนนี้คือเจอทุกคนน่าจะแบบ น่าจะใกล้คิดหมดทุกคนหลังนี้ถ้าเกิดเจอใครก็น่าจะแบบคิดหมดแล้วเอ๊ะนกบินตรงนี้แปลว่าน่าจะอยู่ข้างล่างป่ะอันนี้ไม่รู้นะ เนี่ยนกบินตรงเนี้ย โอเคขอลองลงมาก่อนเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงระเบิดด้วยโอ้แล้วเครื่องปั่นแต่ละที่คือแบบ นั่นนิดหน่อย ผมว่าถ้าเกิดผมแบบ ผมล็อกด่านกีมาใช่ไหมแล้วคือถ้าเกิดมันไม่ออกด่านนี้นะผมน่าจะแบบจะชิบหายกว่านี้หนักมากเลยแต่โชคดีออกด่านเกมอ่ะคือเซอร์มันก็เลยแบบฮิวกันแบบ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แล้วเขาดึงแล้วเขาหายไปไหนกันวะเนี่ยถามจริงผมเจอแล้วเนี่ยละดีไง ไล่ดิไล่ปฐมเทศดีกันก็ได้วันนี้ส่องไฟเราเมื่อกี้ <laughs> มาดิมาดิ เอ๊ะดีแล้วนี้ก็ได้ผมก็มูนบอกมาก่อนรอบหนึ่ง ช็อตไปก่อน โอเควนรอบยาวผมไม่น่าจะทันละ เรียบร้อย
แน่นอน โหลมไวลม
โอเค นี่ไงคนนี้ตายละผมควร ulti หาเลยไหมเพราะว่ามาเหลือ2คนแล้วอะน่าจะแบบ น่าจะไม่ต้องว่าเปิด ulti โฮอะไรคิดว่า นี่ไงโอเคคนนั้นอยู่นู่นแล้วก็คนนี้อยู่นี่ผมมา ว่าผมเปิด ulti หาเลยดีกว่าผมแค่นี้ก็น่าจะแบบจะมันม่วนใจจอยแล้วเดี๋ยวนะหลอกก่อนรอบหนึ่งโอ้ยฟิงจะน็อกรอบก็จะละ มาหลอกฟุกหลอกอะไรอยู่นั่น โอเคเอ้ยบนปะเนี่ยโอ้บนจริง ช็อตดักมาเอ้ย ใจดิ้งปัดคนนี้ ก็จะหลอกเขาพับเหมือนตาเมื่อกี้หน่อย เอ้ยเดี๋ยว <laughs> รถไฟผมไปเดี๋ยวโอ้ไปตอนนี้โอเคถือว่าใช้คุ้มแล้วผม คือแบบอยู่นานนานมากแล้วอะ ทำไหนวะเนี่ยทำไหนวะ เอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยเดี๋ยว เอาดิ จะพับไม้แต่มันโดดตู้เฉยใช่ไหม
โอ้โหลมอ่ะ
แต่ว่ามันสายเกินไปแล้ว
ลมแล้ว โอ้
เอ้าไหนนี่
ไอ้เหี้ยกูจะพับไว้
ใครมันแบบวางตู้กับมาอยู่ใกล้กันเหลือจะเชื่อมาขอลองอันติหาหน่อยเผื่อแบบเผื่อเจอนี่ไม่ต้องแล้วผมเจอร่างปอเราฟ้องแต่ตอนนี้ละโอเคลองมานี้รอบนึง รู้สึกว่าไม้ดัมมี่โซนนี้จะ ไม่เหลือแล้วผมข้างในไม้อยู่ ดีจะพับไม่ได้เพื่อนพับไม่ได้ นี่แผ่นปะเนี่ยโอเคไม่ใช่เอาโอเคปีแต่ไปแล้วผม หลุมปะเนี่ย หลุมปะเนี่ย ตีเลย มานี่มาคอมมูนิคนเทสดีนะ <laughs> แล้วคือแบบอยากโชคดีไหวมาเจอแบบเจอตี้นี้พอดีไม่รู้ว่าเขาจะตีอยู่ไหมนะเดี๋ยวผมไปขอแบบขอ อะไรนะขอคลิปย้อนหลังเขาหน่อยโอ้โหหน้าที่แบบอย่างปานปั่น <laughs> หัวเราะใหญ่จีจีไอ ขอคลิปหน่อยไอ <laughs> โอเคผมเขาจะให้แล้วกันโอ้โหแล้วคนนี้คือจุติร้อยด้วยแล้วไฟฉายอันสามคนที่คือกลับมาบุลลี่เต็มที่เลยสิ <laughs> โอเคจีจีครับผม